<coughs> ก่อนที่ทุกคนจะเม้นด่าผมนะว่า Yorn ที่ไหนเนี่ยเขาเอาท่าหมามาเล่นกันนะทุกคนก็เลยเนี่ยผมต้องขอบอกก่อนนะว่าผมเนี่ยไม่ได้ตั้งใจที่จะเอามันมานะครับผมอะจะเอา flicker มาตามปกติแต่ผมแบบกดเปลี่ยน set item อะไรไม่รู้นะทุกคนแล้วทีเนี้ยมันไม่รู้มันมีใครบ้าจี้หรือเล่นอะไรไม่รู้นะคือมันตั้งค่า Yorn ไว้แล้วก็เล่นไอ้เจ้าท่าหมาเนี่ยไว้แล้วผมก็ไปกดเลือก set item นั้นแต่ผมเนี่ยไม่ได้ดูตรงที่มันเป็น skill challenger นะครับว่ามันเป็นอะไรอยู่นะผมก็เลยกดมานะครับแล้วผมก็เปลี่ยนไม่ทันนะครับมันก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะครับทุกคนบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยใครจะมาล้วงเรานะครับก็จะค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะเพราะว่าเราเนี่ยจะอึดขึ้นนะทุกคนไม่แน่นะครับอาจจะเป็น Yorn สายใหม่เลยก็ได้นะฮะใหม่บริการเติมเกมผ่านเว็บ Golden เติมเกมร้านเติมเกมราคาสุดคุ้มสุดประหยัดเปิดให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นปรับราคาใหม่ยกแผงในเว็บมีมากกว่า ห้าสิบ แพ็คคูปองนะครับและเติมไวเข้าภายใน ห้า นาทีเท่านั้นนะฮะและอย่าลืม add ไลน์ Golden เติมเกมและติดตาม Facebook Fanpage Golden เติมเกมเพื่อรับข้อมูลข่าวสารใหม่ๆโปรคุ้มๆก่อนใครบอกเลยคุ้มทุกเกมสวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่านหยุดดูคลิปนี้สักแป๊บนะครับพี่มีเพจขาย ไอ ดี เกม Rov มาแนะนำ ไอ ดี skin rare rank สูงๆ rune ครบราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทมี ไอ ดี ให้เลือกมากกว่า สองร้อย ไอ ดี ขึ้นหน้าเพจนี้เลยครับ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์เครดิตดีรีวิวเยอะทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขายและเพจยังรับซื้อ ไอ ดี Rov ราคาร้อนนะครับย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขายนะครับหากสนใจเนี่ยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับมาครับเปิดมาที่ต้นเกมก่อนเนี่ยผมก็มายืนเหงาๆคนเดียวก่อนนะแล้วก็จะเอกกับมีน่าครับตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่าผมเนี่ยรีบกดใช้ท่าหมาอย่างรวดเร็วไปก่อนเลยนะเพราะว่าผมเนี่ยกลัวตายนะทุกคนเพราะว่าเราอยู่คนเดียวด้วยนะตรงนี้เนี่ย roam เราไปโซนกับ mage แล้วนะมันก็เลยค่อนข้างที่จะสุ่มเสี่ยงมากนะผมก็เลยรีบกดใช้ไปก่อนนะฮะตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามี flicker นะมันก็จะอุ่นใจมากเลยแต่ว่าเราไม่ได้เอามานะฮะทุกคนก็นั่นฮะหลังจากเมื่อกี้เรายิงเงาๆไปนะครับผมตรงนี้เนี่ย roam ก็เริ่มที่จะมาเล่นแล้วครับผมก็พยายามไปเดินเล่นกับเพื่อนนะครับตรงนี้เนี่ยมีการบวกกันตรงกลางอย่างดุเดือดนะครับตรงนี้เนี่ยได้ first blood แวนมาก่อนหนึ่งตัวนะตรงนี้เนี่ยผมพยายามยิงให้ได้แบบเยอะที่สุดนะถึง damage เราต้นเกมมันจะค่อนข้างเบามากนะแต่ว่าเราก็ต้องช่วยเพื่อนยิงนะครับเดี๋ยวเพื่อนมันจะด่าเราเอานะครับผมเพราะว่าเราเอา Weak มาเนี่ยมันก็ค่อนข้างแปลกมากแล้วนะถ้าเกิดไม่ได้ช่วยเพื่อนเนี่ยเดี๋ยวจะโดนด่าเข้าไปอีกนะทุกคนก็นั่นแหละครับหลังจากที่เมื่อกี้เนี่ยเราแวะไปเล่นตรงกลางมานะครับเราก็กลับมาที่เรนประจำของเราต่อนะตรงนี้เนี่ยผมพยายามยืนต่อต่อศัตรูไปก่อนนะครับผมตรงนี้โตโร่ก็พยายามทำจังหวะให้กับเรานะครับตรงนี้เนี่ยเพื่อเราโดนดึงไปหนึ่งทีครับผมทำให้ตรงนี้เนี่ยเสีย flicker ไปก่อนเลยหนึ่งชิปนะครับสำหรับ mage เราตรงนี้เนี่ยยังคงดูเชิงกันอยู่นะครับว่าทีมไหนเนี่ยจะเปิดกันก่อนนะตรงนี้เพื่อเราทำการยืนดักในพุ่มครับแล้วแวนมันก็ค่อนข้างแหลมมากนะเพื่อเราเลยทำการสตาร์ทเราเลยได้แวนมาหนึ่งตัวครับผมหลังจากได้แวนในฝั่งตรงข้ามก็ถาถมเข้ามากันแบบไม่หยุดหย่อนครับตรงนี้ mage เราตายไปก่อนหนึ่งตัวตามไปด้วยเพื่อนเราอีกหนึ่งคนครับตรงนี้ผมก็พยายามยืนยิงอย่างสุดชีวิตนะครับผมโอ้โหตรงนี้บอกเลยว่ามีหน้านี่โคตรแรงนะครับเหมือนเราทำการยิงเก็บ stack ให้มันเลยนะทุกคนตรงนี้มาครับกลับมาใหม่อีกรอบครับเมื่อกี้เนี่ยรู้สึกว่า teamfight เมื่อกี้เราจะค่อนข้างเสียเปรียบแล้วก็ขาดทุนมากกว่านะครับทุกคนตรงนี้นะครับทุกคนเราสังเกตดูใน map นะครับว่าค่อนข้างที่จะโล่งมากนะผมก็ได้ยืนตีนกอยู่ครับตรงนี้เนี่ยมีหน้ากระโดดเข้ามา flicker ดึงผมแบบนี้เลยครับบอกเลยว่าตรงนี้เนี่ยยังไงก็ตายครับแต่อย่างน้อยเนี่ยก่อนตายเราก็ปล่อย ulti ไว้ก่อนนะครับเพราะ ulti เรามันก็สามารถทำ damage ได้แบบเรื่อยๆนะผมก็เลยตั้งใจว่าจะปล่อย ulti ก่อนที่เราจะตายนะครับ และก็นั่นครับผมการปล่อยเตรียมผมเนี่ยมันได้ผลครับเราได้คืนมาหนึ่งตัวนะครับ ก็ได้นะครับหลังจากที่เมื่อกี้เราเพิ่งมีสงครามกันไปหย่อมๆนะผมผมก็กลับมาเรียนบนต่อเลยครับตรงนี้เราได้ป้อมบนมาหนึ่งป้อมครับบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่ดีงามมากครับบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยผมอยู่กันแต่ข้างบนเลยนะแทบจะไม่ได้ไปไหนเลยครับตรงนี้ครับโตโร่ก็พาเราเล่นบนเลยแล้วผมก็เลยเดินตามไปนะครับเผื่อเราจะได้เล่นอะไรนะครับเผื่อจะมีคนแบบเดินหลงมานะครับผมก็ออกไปร่อให้ครับว่าเอ้ยเราอยู่คนเดียวน่าร่อมาครับแต่ขนาดนะครับผมจากที่เราจะไปดักเขาเนี่ยกลายเป็นว่าเราเนี่ยโดนร่อซื้อแทนนะทุกคนตรงนี้บอกเลยว่า หวานหมูนะครับ เป็นไงล่ะถ้ามาผมบอกเลยว่าโคตรมีประโยชน์ตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่าถ้าเราเอา flicker มานะเราอาจจะมีโอกาสรอดสูงกว่านี้ก็ได้นะครับทุกคน แทบไม่ได้ช่วยอะไรกูเลย
คุย
มาครับหลังจากเกิดมาเนี่ยเราก็คงมาเล่นบนกันต่อนะบอกเลยว่าตรงนี้ยังไม่เข็ดนะครับเราจะเอาป้อมบนต่อนะครับเล่นบนยาวๆเลยเพื่อเราพาเล่นเราก็ต้องตามน้ำไปกับเพื่อนหน่อยครับตรงนี้ก็พยายามดูเชิงก่อนครับผมปล่อยกันไป skill คนละโป๊กสองโป๊กครับตรงนี้ครับผมเห็นไหมครับว่าเอเวอรี่เนี่ยมันกระโดดวิ่งเข้ามาแบบนี้มาเจ้า mage เราครับเราก็ต้องวิ่งมาช่วย mage ครับตรงนี้บอกเลยว่าเป็นการเข้าที่บ้าบินมากนะครับจะเป่าอีกนิดเราอีกนิดเรามันไม่ได้ตายง่ายขนาดนั้นนะเพราะว่าตัวมันก็มีเกราะด้วยนะทุกคนบอกเลยว่าตรงนี้เนี่ยพลาดอย่างหนักเลยฮะไปครับยังคงบุกเล่นบนกันอย่างต่อเนื่องครับเกมนี้บอกเลยว่าเล่นแค่ทางเดียวก็เพียงพอเลยครับไม่ต้องไปเลนอื่นกันเลยนะครับทุกคนตรงนี้ครับผมมีน้อยกระโดดเข้ามาอย่างห้าวหาญผมเอากูไปได้ก่อนเลยหนึ่งตัวครับผมไม่รู้ว่ามันจะกระโดดเข้ามาแลกชีวิตทำเพื่ออะไรนะครับทั้งที่รู้ว่าเข้ามายังไงมันก็ตายอยู่ดีนะบอกเลยว่าไอ้บีตัวนี้มันบ้าบินจัดเลยทุกคนไปครับยังคงกลับมาเล่นบนกันต่อเหมือนเดิมนะผมแวะไปเคลียร์ creep กลางนิดนึงนะแล้วกลับมาบนเนี่ยก็เพื่อเราก็บวกกันไปบนแล้วครับตรงนี้เราก็เดินมาเก็บงานเจ้าวอหาที่มันฆ่าเพื่อเราไปนะครับทุกคนมาครับฆ่าคนต่อนะอยากที่จะได้ป้อมตามนะครับมาครับผมตรงนี้เนี่ยรู้เหมือนว่า mage อยากจะใส่เดี่ยวกับยอนะครับผมตรงนี้ได้โชว์ประสิทธิภาพของท่าหมานะครับผมซอยยิกครับ เกือบไปนะตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมี flicker นะอาจจะได้ก็ได้นะเมื่อกี้เนี่ยแบบ flick หลบอะไรแบบนี้นะแต่ว่าก็นั่นนะครับผมเอาท่ามามันก็รับตามยถากรรมไปนะครับได้ป้อมมาหนึ่งป้อมครับผมตรงนี้ไปครับผมได้บนมาต่อแล้วเนี่ยผมเจ้ากลางต่อนะครับผมตรงนี้ทำการต่อป้อมไปก่อนได้มาครึ่งหลอดได้มาอีกนิดนึงครับผมผมเกือบแตกครับผมตอนนี้ก็ต้องถอยออกมาก่อนนะเพราะว่ามันค่อนข้างอันตรายครับผมตอนนี้ศัตรูเริ่มมารวมมาออกกลางเยอะครับผมมาตรงนี้ครับผมโตโร่เราทำการกระโดดเปิด stun ครับอะไรครับผมตรงนี้เพิ่งจะเรียบร้อยแต่เพื่อนเราบอกเลยว่าเขาหันมาตรงนี้ครับผมเอเวอรี่ทำการเปิดตีพยายามที่จะเอา mage กับเรานะผมพยายามวิ่งมาตีผมพยายามยิงฟรีอย่างสุดชีวิตผมบอกเลยว่าตรงนี้เนี่ยเราค่อนข้างที่จะแรงนะครับด้วยความที่เป็น late game ผมตรงนี้หมีมาครับผมกระโดดไปหาโตโร่เฉยเลยครับทั้งๆที่ควรจะมาหาเราครับผมไม่ใช่ครับตรงนี้หมีพลาดไปครับผมหมีตายเองด้วยนะทุกคนตรงนี้นะครับโอกาสของเราไปแล้วครับผมตรงนี้บอกเลยว่าดันยาวๆครับผมเอาทั้งคนทั้งป้อมครับผมจังหวะนี้ต้องจบแล้วล่ะยิงไปหนึ่งทีได้ป้อมมาอีกหนึ่งป้อมครับผมตรงนี้จะจบได้หรือไม่เรามารอรุ้นกันส่วนตรงนี้เหลือมีหน้าเพียงแค่หนึ่งตัวเท่านั้นครับบอกเลยว่ามีหน้าก็มีหน้าเถอะจะย้อน late game เข้าไปนี่บอกเลยว่ามีร้องกันทุกคนนะฮะ สวยงามครับ ก็ได้นะถ้าเกิดใครสนใจนะอยากที่จะลองเล่นเจ้าท่าหมาดูเนี่ยทุกคนก็ ขอให้คิดอีกทีนะครับขอให้คิดดีๆนะว่าถ้าเอาท่านี้ไปเล่นจริงเนี่ยเพื่อนร่วมทีมเราจะโอเคหรือเปล่านะทุกคนก็ flicker เหมือนเดิมอะดีแล้ว